เมื่อการขายของไม่ได้มีเพียงแค่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada JD Central ซึ่งช่องทางเหล่านี้มีการทำการตลาดและโปรโมทอย่างมืออาชีพ นั่นทำให้มีปริมาณคนซื้อมหาศาล หรือแม้แต่บนโซเชียลมีเดียที่มีร้านค้าหน้าใหม่เกิดขึ้นมาแทบทุกวัน พร้อมด้วยคอนเทนต์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ดังนั้นคงไม่ต้องสงสัยว่า วิธีการทำการตลาดออนไลน์ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วเช่นเดียวกัน จากการประเมินของสมาคมโฆษณาดิจิตอลประเทศไทย พบว่างบประมาณการลงโฆษณาดิจิตอลจะเพิ่มขึ้นเกือบ 2,000 ล้านบาทในปี 2021 ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าการโฆษณาดิจิตอลมีความสำคัญในการทำการตลาดเป็นอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน สุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะขายสินค้าผ่านช่องทางใดก็ตาม การตลาดก็ยังอยู่กับคุณในทุกที่ โดยในทุกแพลตฟอร์ม ก็ล้วนมีเครื่องมือให้คุณได้ใช้โปรโมทสินค้าและแบรนด์ของคุณได้เช่นเดียวกัน แต่คุณรู้หรือเปล่าว่า การลงโฆษณาออนไลน์ทั้งหมดกว่า 70% อยู่ที่ Google และ Facebook โดยเมื่อคุณลองหยิบมือถือขึ้นมาแล้วไถฟีด Facebook ในตอนนี้ เนื้อหาประมาณ 3 ใน 10 ของที่คุณเห็นจะเป็นโฆษณา ที่เหลือก็เป็นสิ่งที่ Facebook คิดว่าคุณสนใจส่งมาที่หน้าฟีด ซึ่งรวมถึงเนื้อหาของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์หรือเพจที่เราติดตาม ในขณะที่ Google สิ่งที่คุณจะเจอก็คือ โฆษณาสินค้าและแบรนด์ เว็บไซต์ หรือวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราค้นหา อย่างเช่น สินค้าและรีวิวสินค้าที่ลูกค้าของคุณอาจกำลังมองหาอยู่ เพราะฉะนั้นการทำการตลาดในปัจจุบัน ต้องทำให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย และควรที่จะรวดเร็วกว่าคู่แข่ง ด้วยคอนเทนต์ที่ตรงใจลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นคำโฆษณา ภาพสินค้าหรือราคา รวมไปถึงโพสต์หรือวิดีโอของอินฟลูเอนเซอร์ที่ต้องเร็วเพื่อให้ทันกับกระแสก่อนที่ลูกค้าของเราจะไปสนใจแบรนด์อื่น และด้วยบริการของเราก็มีให้ครอบคลุมครบทุกช่องทางการตลาดไม่ว่าจะเป็น Google Facebook หรือแม้กระทั่ง KOL ซึ่งเรามีการเชื่อมต่ออย่างสมบูรณ์แบบสำหรับการลงโฆษณา Google Shopping ผ่านระบบเทพช็อปโปรของเรา โดยใน 2 ปีที่ผ่านมา เราได้ร่วมมือกับ Google ประเทศไทย เพื่อพัฒนาระบบการลงโฆษณาอย่างใกล้ชิด ที่ให้คุณสามารถลงโฆษณา Google Search Ad Shopping Ad และนำสินค้าไปแสดงผลยัง Google Shopping Tab ได้ การลงโฆษณา Google Shopping ผ่านระบบของเรา ได้ตัดความวุ่นวายทุกอย่างออกไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง Account ต่างๆของ Google อย่างบัญชีโฆษณา และบัญชี Merchant Center เพื่อเก็บรายการสินค้าเตรียมสำหรับการลงโฆษณา โดยเราได้มีการรับส่งข้อมูลและอัปเดตตลอดเวลา เริ่มต้นจากเว็บไซต์ของคุณไปยังบัญชี Merchant Center หลังจากนั้น ระบบจะส่งรายการสินค้าที่ผ่านการตรวจสอบแล้วไปยัง Google Ads เพื่อลงโฆษณาและแสดงผลทันทีที่มีการค้นหา และเมื่อสินค้าหมด ระบบจะตัดการลงโฆษณาสินค้าชิ้นนั้นอัตโนมัติ ซึ่งนั่นจะทำให้คุณไม่ต้องเสียเงินลงโฆษณาไปกับสินค้าที่ไม่พร้อมขาย โฆษณาจะไปแสดงผลที่ Google Search Display Network YouTube รวมถึง Gmail ด้วยลูกค้าที่ลงโฆษณากับเรากว่า 2,000 รายในตลอด 2 ปีที่ผ่านมา นั่นจึงทำให้เรามีข้อมูลมากพอสำหรับการปรับปรุงและพัฒนาโฆษณาของเราให้ดีที่สุด โดยเราสามารถสร้างยอดขายเฉลี่ยสูงถึง 5 เท่า จากงบโฆษณาของลูกค้าที่ลงไป ทั้งหมดนี้เรายังได้มีการร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ Google เพื่อทำแคมเปญให้ออกมาดีที่สุด ซึ่งนั่นทำให้เรามีโน้ตฮาวมากพอ และพร้อมเป็นที่ปรึกษาทุกเรื่องเกี่ยวกับ Google Ads นอกจากนั้นสำหรับ partner อย่าง Facebook เรากำลังจะมีบริการใหม่ล่าสุด Facebook Dynamic Ad เพื่อทำให้คุณสามารถลงโฆษณาแบบอัตโนมัติได้อย่างง่ายดาย และสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการลงโฆษณาได้ตามความสนใจของกลุ่มเป้าหมาย ด้วยความที่เราได้มีการ sync สินค้าเพื่อไปใช้งาน Facebook Catalog อยู่แล้ว นั่นจึงทำให้เราสามารถต่อยอดจากสิ่งเหล่านั้น ไปสู่การลงโฆษณา Facebook ผ่านระบบของเราได้ โดยคุณสามารถเลือกสินค้าไปลงโฆษณาได้อย่างอิสระผ่านระบบทำให้การลงโฆษณา Facebook Dynamic Ad มีทั้งความง่ายและสะดวก โดยไม่ต้องทำงานข้ามแพลตฟอร์ม และคุณยังดูผลลัพธ์การลงโฆษณาทั้ง Google และ Facebook ได้ผ่านเทพช็อปโปร ซึ่งรวมข้อมูลสำคัญที่ใช้ในการวางแผนการตลาดไว้อย่างครบถ้วนแล้ว นั่นทำให้ต่อจากนี้ คุณจะสามารถลงโฆษณาทั้ง 2 แพลตฟอร์มชั้นนำได้ผ่านเทพช็อปโปร เนื่องจากระบบโฆษณาของเราได้มีการเชื่อมต่อ เพื่อส่งข้อมูลยอดขายที่เกิดขึ้นจากโฆษณาไปยังแพลตฟอร์ม หรือที่เรียกว่า Conversion Tracking อยู่แล้ว แต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้ลงโฆษณาผ่านเทพช็อปโปรก็ยังสามารถใช้ระบบ Conversion Tracking นี้ได้ โดยเราเปิดให้คุณติดตั้งการติดตาม Conversion ของ Google Analytics และ Facebook Pixel แม้กระทั่งช่องทางโฆษณาใหม่ล่าสุดอย่าง Line Tag และ TikTok Pixel เพิ่มเติม ทั้งหมดนี้พร้อมให้คุณใช้งานได้ทันที พิเศษสำหรับ Google และ Facebook เฉพาะ 2 ช่องทางนี้ นอกจากการส่ง Conversion แบบมาตรฐานแล้ว เรายังมีระบบส่งข้อมูล Conversion แบบ Server to Server ผ่าน API ที่ไม่ว่าคุณจะลงโฆษณาผ่านระบบของเราหรือไม่ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน การทำงานของ Conversion API ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างการเชื่อมต่อโดยตรง ระหว่างข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์เทพช็อปโปรกับเซิร์ฟเวอร์ของ Facebook และ Google ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับโฆษณาของแต่ละบุคคล รวมถึงปรับรูปแบบโฆษณา ไปยังผู้คนที่มีแนวโน้มจะสนใจสินค้าของคุณมากกว่า สำหรับการติดตาม Conversion แบบมาตรฐาน หากลูกค้าชำระเงินด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร ระบบจะติดตามได้เพียงแค่จังหวะของการสั่งซื้อเท่านั้น แต่อาจจะไม่ถึงการชำระเงินที่แท้จริงในทุกออเดอร์ แต่ด้วยการส่ง Conversion แบบ Server to Server จะช่วยทำให้ข้อมูลที่ Facebook และ Google ได้รับนั้นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เพราะเมื่อลูกค้าได้ชำระเงินแล้ว ระบบจะส่งข้อมูลการชำระเงิน ไปยังทั้งสองแพลตฟอร์มได้ในทันที และนี่จะทำให้ทุกแคมเปญวัดผลได้ดีขึ้นกว่าที่เคย อีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้การตลาดของคุณครบถ้วนมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ KOL หรือการใช้เหล่าอินฟลูเอนเซอร์มาช่วยทำคอนเทนต์ให้กับแบรนด์ของคุณ เพื่อโปรโมทสินค้าให้กับผู้ติดตามของอินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้น ก่อนหน้านี้เวลาจ้างอินฟลูเอนเซอร์ เราจะเอาลิงก์ไปเข้าเว็บแปลงให้สั้น ตั้งชื่อเฉพาะ แล้วส่งให้กับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ สุดท้ายสิ่งที่คุณวัดผลได้อาจจะเป็นเพียงแค่จำนวนคนเข้าผ่านลิงก์เท่านั้น หรือจะมากกว่านั้น คุณอาจจะเพิ่มการติดตามบนลิงก์ด้วย UTM ที่คุณคุ้นเคย และไปดูข้อมูลผลลัพธ์ผ่าน Google Analytics ต่อไป แต่ระบบ KOL ของเรานั้นจะช่วยให้คุณติดตาม เพื่อวัดผลไปจนถึงออเดอร์ที่เกิดขึ้นจริงของแต่ละอินฟลูเอนเซอร์ รวมไปถึงสามารถสร้าง Affiliate โปรแกรมเพื่อเพิ่มผู้ขายสินค้าของคุณได้ และทั้งหมดนี้เรายังมีรายงานยอดขายที่แยกเฉพาะผู้ช่วยขาย เพื่อให้คุณง่ายต่อการวัดผล นอกจากนี้เพื่อให้ลูกค้าของคุณมีโอกาสกลับมาซื้อสินค้าซ้ำอีกครั้ง ระบบของเรายังสามารถสร้าง Loyalty Program โดยการกำหนดระดับลูกค้า เพื่อมอบโปรโมชั่นพิเศษรวมถึงคูปองส่วนลดให้แก่ลูกค้าของคุณได้อีกด้วย และทั้งหมดนี้คือระบบที่มอบความสามารถให้คุณควบคุมทุกอย่างได้ตามที่คุณต้องการ สร้างโฆษณาสินค้าเพื่อใช้โปรโมทผ่าน Google และ Facebook จากระบบของเทพช็อปโปรได้ในที่เดียว วัดผลการทำโฆษณาด้วย Conversion Tracking แบบ Server to Server ให้แม่นยำกว่าที่เคย ระบบ KOL ทำการตลาดผ่าน Influencer ที่วัดผลได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และระบบในการทำ Loyalty Program สำหรับลูกค้าสุดพิเศษของคุณ และผมตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ที่จะพาคุณไปพบกับวิดีโอสรุปฟีเจอร์ทั้งหมดของเราอีกครั้งหนึ่ง